สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีพี่น้องทุกคนที่ต้องการหางานทำโดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศ และส่วนใหญ่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายประเทศที่ผมคิดว่าเป็นประเทศท็อปฮิต ก็คือเกาหลีใต้ใช่ไหมครับวันนี้ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัครไปทำงานเกาหลีใต้ โดยท่านไปแบบถูกกฎหมายนะและจะมีการสอบภาษาเกาหลีในวันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคมนี้ พี่น้องแรงงานที่ต้องการไปทำงานเกาหลีใต้อย่างถูกกฎหมายและไม่เสี่ยงถูกหลอกเสียเงินฟรีท่านต้องฟังทางนี้กระทรวงแรงงานเปิดรับสมัครคัดเลือกและจัดส่งคนหางานไปทำงานที่เกาหลีใต้ โดยต้องผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงาน ตามที่ทางการเกาหลีใต้กำหนด สำหรับประเภทงานที่รับสมัครถ้าเป็นงานก่อสร้างก็รับเฉพาะเพศชาย ถ้างานด้านเกษตรด้านปศุสัตว์ก็รับทั้งเพศชายและเพศหญิง อายุ 18 ถึง 39 ปีไม่จำกัดวุฒิการศึกษาร่างกายต้องสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงไม่มีประวัติกระทำผิดทางอาญา ไม่เคยถูกปฏิเสธการเข้าเกาหลีใต้นี่เป็นเรื่องสำคัญนะโดยจะเปิดรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคม 63 สามารถลงทะเบียนเพื่อเลือกประเภทกิจการ เลือกศูนย์ที่จะสมัครและวันสมัครได้ที่เว็บไซต์ toea.doe.go.th ได้จนถึงวันปิดรับสมัครสอบถามเพิ่มเติมที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 245 9429 หรือ 02 245 6716 หรือสำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดที่สายด่วน 1506 กด 2 นะครับนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่หางานทำโดยเฉพาะงานที่ต่างประเทศหลีกเลี่ยงการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายไปแบบถูกกฎหมายดีที่สุดนี่คือข่าวสารที่จะให้ท่านทราบในวันนี้ขอบพระคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ